เออโอเคเด้อนักดีได้กับพี่แขวยนะไปขายอยู่ซางเราเฮือกเขาจนทุงงนะ่งหวังคนนี้แมน่นบ <c oughs> ่ลูกไปขายเนาลูกไปขายอยู่เราเฮือกจนพวกกาแฟประมาณเท่าไรชิบสองชิบสามสอบเลยนะโอ้เขาว่ากาแฟจะขึ้นนะักแท้ว่าชันเลยนะแม่นบ่ต่างกันครับอัะนะผู้ไปขายพร้นนอมกันนี่กระิไปสอบพร้อกันแต่ว่บาบัวบัวไร้ไร้ท้อลูกมาจมน้อข่อยกันน้ำนักมันบ่ไดนะ้คือของเฮาเออน้ำนักบ่บดได้คือของเฮา ที่่ให้ว่าจะได้ต้นหนึ่งก็ได้วันนี้มาติดตามสวนกาแฟของบาวแก้วหมวดสุดท้ายมอนบาวแก้วตัวนี้ Mann, man. เมนเมนออแต่ว่าหลังจากที่ว่าเฮ้าสีดพุ้ยแบคแคทไปแลวก็หลังจากที่เจ้าเก็บผ้นผลิตเธอสุดท้ายแล้วจะว่าใบจ,จะเป็นยังไงเออโอเคอยู่ใ okay. บทื่ว่ากับใบบอลลนคือของเขาเนาะเออบอลบลบนบอลลนคือของสวนคนอื่นนีรลนแห้ง มแต่กลางมันนี้จะว่ามันเป็นจะ,ะไรเนี่ยในสวนถิ่มหงเจากำลังเห็ดกาแฟ,ฟปีนี้นี่จะ,ะไรถ้าว่จาจะตน้นเออเห็ดไม่ใครซีหาต้นและสวนตัวนี้จากสวนที่บอพีใบเลยเออแล้วเฮากล่าวมาฟื้นฟูด้วยปุ้ยแบค็แคทในปีปีที่บาเบาแกวเริ่มใส่ปุ้ยแบค็แคทนี่ไปว่าเบาแกวเพราะท่านใดบอท่านใดใส่ปุ้ยทางดินเลยแมนบอเมนเมน,มนในตอนนี้บอท่านใดใส่เจาะกำลังสีใส่ปุ้ยทางดินเนาะ จะเสื้อบอกว่าถ้าจะใส่ปุ้ยทั้งดินด้งน้ำเนยน้อยหนึ่งกาแฟจะสิเป็นนักกว่านี้เอกเป็นร้ายกว่านี้อีกตั้งสัจนบเพราะว่ามันสีได้เสริมกันเด้ออสิได้เสริมกันเท้าไหรทั้งทั้งดินเดียวกับทั้งทั้งใบจะว่าใบกาแฟจากนี้มันต่างจากสวนอื่นหลายจะว่าอยู่บ่เออต่างหละอ่าทั้งหมดดีไลยจักต้นเกาะ ทั้งหมดสี่ต้นป้ายตัวนี้สี่ต้น,ตนป้ายันี่ม,มากเล็บนี่เจะขึ้นว่าสิได้จ้าต้นนี่ได้อีกเออก็ได้อีกเราทำต้นหนึ่งต้นป้ายแหละตัวเล็ยบมันนี่ตัวเล็ยบแม่นบอนี่เออจะว่ากาแฟหมากมันใหญ่ขึ้นคนเก,ก,ก่าบ่บ่แก้วมันใหญ่ขึ้นก่อนตัวเ้าเก็บกน้ำอีกเพราะว่าตอนช่วงเจ้าเก็บมากนี่จะสีปุ้ยแบคแคทไปจะเกลือเก็บมากเลยก็เออสีดนี่ก็ที่ว่าเดือนละเท่อได้ก็สีดนี่จะสีเดือนละเท่อเท่าแม่นบ่บันนี้ คือสวนอื่นเนาะจ่ว่าบ้าแก่คอยท้ามจะสวนอื่นที่แบบว่าใบเขาจะโดนได้ร้ายห่แจะว่าเขาควรใส่ปุ๋ยแบคแคอยู่บ่เออใส่เด้อซื้อมาใส่เด้อแบคแคทเด้อซื้อมาใส่เด้อสำหรับเสือสวนส้มชวนอันนั้นเนาะสวนมุมีใบเด้อเออสวนมุมีใบนะเพราะว่าซื้อมาใส่เพราะว่าจะใส่แล้วเป็นยังไงจะโอเคเด้อถือว่าใบถือว่ากระแตกดีอยู่เนาะใบถือว่าแตกดีถือว่าสวนนีคอยเก็บแล้วมันก็ยังมีใบรายวันนี้ซะเนาะ รักการคือคอยเห็ดนี่กับโบเวนวาสิวาหงนั่นก็เห็ดสวนจะเถื่อนอาะการขึคนที่โบเคยเห็ดสวนคือว่ากาแฟนี่กับบริยากเนาะวิธีการมันเห็ดกาแฟนี่ว่าแต่นึ่งมากนอดบกูดและกระซองมากเนาะไม่เลาเก็บเอาเกี่ยวแล้วใบมันยังลายเออเป็นโอเคเลยวันนี้คือสวนเอื่นมามากาแฟิ่นเป็นลายลายเลยกับว่าโบมีใบจะว่ามันแมนอยู่บ่ เพราะว่ามันแมนสวนกาแฟขาดสัทอาหารแต่ว่าควบคุมกอยู่เออก็อบรหิหารซ้ำนี่แหละคือจังสี่อีกหน่นวยแบบไงแบบไงนี่เบิ้งหน่วยกาแฟของเพิ่นเดอ้อของสวนบักแกว้วนี่คือรุ่นสุดท้ายที่เพิ่นหลังจากที่ว่าเพิ่นเก็บนำ้ำเดี๋วเพิ่งจะเสียไปแคทไปเทื่อเดียวหนึงง่งวันแมนเ <laughs> พิ่งมาเก็บแล้วนี่จังสี่สีดอีกเสีดอีกได้สองสามมือเสีดอีกแต่ว <laughs> ่าตอนนี้เพิ่นยังคุ้มเก็บกาแฟอยู่่สันเดย์วันนี้เขาก็ได้มาเก็บกาแฟซอยเพิ่น นอว่าแกนอฝากให้คนนี้เรื่องว่าแกเรื่องฝากน้ำผวกที่แบบว่ายาดมาราคามันแพงคือสวนบวกนี่ใส่ใส่ปุ๋ยแบคแคร์ทาบดจะสุดหอสิบสองสิบสามสิบหาสุดสิบหาสุดบดสิบหาสุดจะขายกาแฟได้จ๊คสิบอันนี้เออขายกาแฟที่เป็นสิบด้านนี่ที่เป็สิบด่านคับคาปุ๋ยเท่าไหร่สิบสี่ละเออสิบสี่สิบห้าละเงื่อนสื่อปุ๋ยแบคแครแต่ว่า บ่านไหนใส่ปุ้ยทั้งดินเลยจะได้กาแฟจะได้เงื่อนไขกาแฟปีนี้ตอนแรกเกาะแปดสิบห้าเออแปดสิบหาเออจะถือว่าจะลงขึ้นไปพี่ตังแต่สิบหา้าสิบหกละเออจะว่าคุมอยู่บ่หละคุมอยู่แม่อหลายคนหนียากแต่ว่ามันแพงมันแพงมันบ่คุมบ่คุมแต่ว่าสําหรับสวนบาแกวเองที่ใส่แดยวบาแกวว่าคุมนเนาะแต่กาดอกกาแฟห้าขึ้นมาหม่อีกได้หนี่บากแกวเต็มหมดเลยมีแต่ว่าเจ<อ>าสีบำรุงอีกคือ แหลสิได้หลายกว่านี้หลายกว่านี้ได้หลายแล้วปีสีมานี่เพาะว่านี่ขามาเบิ่งนี่งานกาแฟเต็มบดเลยปีกลยบ่าแก้วสิสวนนี่นี่แมนปาสีดันจากทสว่ามันดอกมันบานเดียวแมนแมนแมนกะด้ยอะไรทรงผลก็คือหน่วยกาแฟหญ่ข้นแมนบ่าบ่าแกวแมนแมนอ่าแต่ถามว่าข้างมาปีนี้เดิอบำรุงเลยตั้งแต่สินี่นี่ถือว่าปีสีมานี่แหละถือว่าถือว่าผลงานของแบ็คแคดถือว่าลอยเวอร์เซน นาะพี่สีมาเนาะพี่โกนเฮากกำลังเริ่มฉีดนเดือนสองเดือนสามฮัลเดือนสองถ่ายเดือนเออหลังจากที่มันดอกมันยังแล้วดอกแล้วแต่ว่ามันกระสรงผลให้มากไง่มากตึงนี่ดิเม่นบลาแล้วก็ใบน่าเน้นนะก็คือใบห้างมีตลอดใบใบบวรนหอดูการเก็บเกี่ยวแหละกับกาแฟกะมากหญ่มากตึงแมนบลาเก้วลองบึงเด้อลองบึงเด้อ โฆษณาเนนําเลยเนาะผู้ทียังคืดอ,อยู่เห็นไหมยังือว<อ>่าคุยแบ็คแ,แบบคทแพงเมนบอกเออลองมึงเด้อลองมึงเด้ออันนั้นสามเมื่อบักซองเนาะลองเบิ่งบลอง็อกไลกะจักสุดนหนึ่งสองส่วนก้อนสุนวานะานะอยากว่าเออขี่ตัวบหลอกลวงบลอโฆษณาเออสวนเสือบล้องเบิ่งให้เพิ่นมาเบิ่งได้อดยู่สวนเจ้าบลอเออมาโลดมาโลดขี่รถจักดดเ,<อ>เ<อ>ขับมาหอดสวนเลยผู้มีรถใหญ่กับรถใหญ่เขับมาหอด ไปมาเบิ่งสวนบาวแก้วเลยเนาะเออว่าสวนที่ฉีดแบคแคท100%นี m m đấy, ường, uh ่ม huh. ันเป็นแนวไดแม่นบ่เออมาเบิ่งโลดมาเบิ่งโลดเด้อนี่คือหลังการเก็บนี่แม่นงวดสุดท้ายของการเก็บกาแฟหน่วยบักใหญ่ปุ้มบักใหญ่น้ำหนักดีแล้วก็กาแฟบ่มีเมือกอีก้บ่แก้วนี่เมือกบ่มันบ่เมือกว่าสิซะเมือกบ่หลายนะใหญ่บ่หลายนะใหญ่ตึงเต็มบ่2จะว่าบ่ แกเบิ่งตีแกข้าเบิ่งตีแกแกเะี้องสวนแกเลยแกเบิ่งแต่วันนี้นี่นายอยู่นี่นายตึงนี่นี่นายจะได้คุณภาพแบบนี้เลยอ่านี่ก็คือกาแฟเลมแบ็คแคทกาแฟเลมหอบถ่ายหอบสุดถ่ายหอบสุดถ่ายได้หนิหนิคัดว่ ล่องเบิง,อง,บงร,รองเบิงเ้อะผู้ใดทันใส่เ้อล่องเบิงเฮกตาหนึ่งกะอาสีอยู่ประมาณบ่อหอดสุดเนาะสัสียเนาะบ่ออดสุดตร่อเถื่อเนาะสวนบ่แก้วนี่จังเฮกตา้าที่เอามาเลิมยรองทำอดหนไวยกะสองสามเฮกตาเนี่ยทนะำอีทสองสามเฮกตารเราแก้วสีแบบประหยัดเออแบบประหยัด <laughs> <laughs> สีดเช <laughs> <laughs> ืดหนึ่ง <laughs> จะมาได้ติดตามผลนหายเออว่ามันเป็นแนวได พอมาเห็นในภายในเดือนหนึ่งเดี๋ยวเบาเก็บวประทับใจจนได้สร้างใส่เรื่อยเ,อ,ยเออสร้างแหละสร้างแหละล่องคือว่าเฮาลองใส่แล้วมันก็เห็นผลนอีดีอยากที่ว่าวโบเคยเห็ดกับสวนกาแฟ,ฟบัวเรศูน์เห็ดมาเป็นของตนเองเดี๋ยวลอ่องเพื้อนสืสวนอย่างนักนวงบริใส่สร้างนั่นคือเขาคือเห็นลายคนกับใส่ขี่ไก่ใส่ยังไรแต่เบาแก้วมีความคุดอยากใส่ขี่ไก่นองเขาอยู่ยบ่คยบัวรศคุดอยากใส่นะ มีแต <c oughs> ่ว<อ>่าขอเพียงแต่ใบมันล,ลายเลยดอกออกไรแลยคอยใส่ปุ๋ยสิมาี่มาเขาไป่โดดบ่ตรงยุงยากไลม<อ>าตรงร่องข<อ>ึ้นแล้วอยยางสีเฮ็ดการเกษตรสีเฮ็ดเห็นมันเป็นเดืองยากเฮ็ดยังเนีนบ่โออ,ออย่างเดียวนั้นเรื่องสวนกะพี่กตทิมอนี้มันบริยากวพาแต่ใบ,บมันยังนี่มันมันผ้าให้มากเลยนะดอกเลยนะสวนกะพี่นี่เนี่ยขอแต่ว่าห้ใบเขาสมบูรณ์ แล้วเขากับสติดเป็นหมาให้เห่าอืมบอเกมึงสินี่ก็คือกาแฟสวนเด็มเนาะมาเบิงสวนเด็มองเบาแก้วเด้อนี่นี่มนเมนผลมาเล็มหวดสุดถ่ายแล้วก็สังเกตว่าหมากนี่ใหญ่แห้งสําหรับหมากาแฟอันนี้เมนเข้ามาติดตามผลงานเกือบปีเป็นบอกแกวอือถ้าฮอดเดือนที่สองถ่ายเดือนที่สองนี่เมนครบหนึ่งป<ร><ร>ีีที่เจา้าซีดปุ้ยแบคแคนเลน,นไยไเนาะ เอาบังเด้อสีร้องสีคุยร้องแค่นี้ปีหนึ่งอีกเนาะปีนี้สีสมบูรณ์เด้อแบคแคดโดยสมบูรณ์สีร้องมึงอีกว่าปีนี้มันสีเป็นจชไัยเปลี่ยนได้จากคุยแบคแคดอยู่บ่เจ้าเออเปลี่ยนเนาะในคลองดีแล้วเนาะเออเปลี่ยนออกใส่ตัวนี้แหละเปลี่ยนเห็ดยังบัดเพื่อไปใส่อันอื่นแล้วใบมันหล่นเสียหายไปอีกได้ปีเลยบ่แก้วฝาก เนี่ยวาถาผู้ที่ว่าเพิ่นได้ใส่ถาใส่ปีนี้ปุ่ยกาแฟเฮาสิบเป็นงามปีหน้าผู้ใดเลยเนบ่ยพอพอใช่ไหมูดอะที่ว่าบ่บ่ท่นได้ใส่ลองเบิ่งเด้อเนาะอันนี้บ่แม่นว่าบ่แก้วตัวหรือว่าแนวอื่นเนาะที่ว่าผู้ใดบ่ทันได้ใส่นะเด็กคือส่วนบ่เกแก้วเองกะกะบ่ได้ใส่อีสังแต่ว่ายามนี้ข่อยที่ว่ายามแรกก็อยู่ที่นะกะใบมันก็โอเคอยู่ยังลายยังเขียวถือว่าใบมันน่ะนะ หลายคนกับเฝ้าไม้เดียวในเห็ดชวนกับวิญญาณมันสุดโทมกับองเบิ้งแม็กแคทเนาะลองเบิ้งเดอ้อถือว่าใบนี่ก็ทั้งมือเกาะมือจีไถเบิ้งเดอ้อว่ายัางลายยังหน่อยอย่างไรลังจากเก็บเหลวอีเนาะสวนนี่นะแต่ว่าพี่สิมาเออฮาประกันและพี่สิมาเนี่ยพิวอบอลบกินงามอยู่ดอกแม็กแคทร้อยเปอร์เซ็นเออปีสิมาฮาประกันและพี่สิมาเนี่ยเพราะว่าสีของเพื่อนมากอะ บุทันหัดปีเธอเนาะกําลังได้ซิปเดือนเออกําลังได้ซิปเดือนหลังจากที่ว่าชวนข่อยบ่มีใบเลยกาล่องเบิ่งเนาะบุตรไอ้บุตรท่านอ่าได้ใส่ว่ายังหยานยังนั่นนี่อยู่นะลองเบิ่งเบิ่อว่าสิว่าเออแบบขี่ตัวบ่ยังกะบหายลองเบงจสุดหนึ่งคนเออสี่สุดหนึ่งไปภายในเดือนหนึ่งเบาแกล็ดเด็กกลับมาติดตามสวนเออเบาแกล็จังมาเห็นว่าโอ้ ปุ้ยมันใส่ได้เรเลือกเลยเนาะลองเบิง่งลองเบิ่งเด้อสามเมื่อปักซองเฮาออืม